ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อเมียเอากันฝันแม่นครับเพิ่นฝันว่าจังไดติดตามไปชมน้ำกันครับนี่เอากันกับมาครับผม ไล่ช่องครับผม
เขาบ่ไปล่ะโน่นหนูก็เลยว่า
ครับ
คือของความฝันเนาะ
แฟนคนป่าดวง
อ่าแฟนอันนี้อันนี้แฟนคนป่า
เลขรหัสมาสามกับมักศูนย์สามถ้าสามมากก็คือศูนย์สามหนึ่งสาม
ครับ
ค่ะหนูหนูก็บ่รู้เนาะหนูก็ไม่ได้คิดว่าอันจะมาเนาะหนูก็เล่าสู่คนฟัง
ว่ามันหนึ่งคนถือ
ก็คือว่าจะได้พอ
ว่ามันหนึ่งถือแปด
แม่
ว่ามันหนึ่ง
งวดเมื่อกี้
ว่านี่สิซื้อตัวใดสิซื้อตัว
หนูหนูบอกหนูมักศูนย์แปดแต่ว่าหนูซื้อศูนย์แปด
มักศูนย์แปดตัวเก่า
หนูหนูกับว่านั่นมันพ่ออยู่เนาะ
ครับแม่นเลย
หนูก็หนูได้ลอตเตอรี่ไปแล้วห้าใบ
นั่นได้ลอตเตอรี่ละ
แต่แต่ว่าอันนั้นนั้น
ซื้อสิถือผู้เดียวเบิดประเทศ
เอาคุณแม่ตัวเก่าเนาะ
ความมัก
งวดที่แล้วก็ถูกตัวตัวแปดศูนย์นี่บ่ครับ
แม่นค่ะ แต่ว่าซื้อซื้อบ่หลาย
อืม
อันเพิ่นเพิ่นน่ะได้อันแปดหนูกับหนูมักเป็นคนมักศูนย์หนูก็เลยได้ได้แปดศูนย์ ทีแรกหนูว่าจะเอาลอตเตอรี่นำพ่อขาวนั่นแหละ วันนี้นั่น เพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาลอตเตอรี่แปดสองก้อนหนูก็เลยบอก ก็เลยบ่อยากขายราคา แม่นค่ะ บอกนั้นหนูก็เลยซื้ออันนี้
ไป ถามแฟนเป็นครับผม
ไปถาม
คนป่าถามคนป่า
อันนี้เมียคนปลาเนาะค่ะเนาะ
แฟนไป
แม่แต่หนูซื้อไว้แล้วศูนย์แปด
ศูนย์สาม
นั่ง
ยังยังยังไม่ทันได้ซื้อค่ะหนูว่าจะซื้อนะคะ
ทีมงาน
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม เพราะว่าเบาเถายิบลอตเตอรี่ให้หาศูนย์สามในความฝัน
แม่
โอ้ท่านผู้ชมนะครับเนาะแฟนคนป่าดวงเฮง
หนูก็ไม่รู้มันจะออกบ่ออกเนาะความฝัน
เอาเดี๋ยวไปฟังคนป่าต่อครับว่าวันนี้เพิ่นมั่นใจตัวใด
เรื่อย
เนาะคุณแม่เอาครับผม
ครับผม
อาจอาจจะถือว่าทุกคนก็ได้เด้อ
ถือว่า
หนูฝันแต่สีอาจจะแม่น
สี่แปด
ว่าคือเก่ากับย่ำโอ้
นอนยันนั่งยัน
โอ้บอกคักธนบัตรนี่นั่งยันนอนยันเลขมีสี่แท้บ่
สี่แต่ว่าสี่บนหรือล่าง
ๆไปสี่สาม
ยักแล้วผมก็ยังมากสี่สอง
โอ้
นี่เนี่ยลอตเตอรี่มาด้วยดิ
อ่า
เอาโซ่เพิ่นด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
บอกเพิ่น
สี่สองเอาสี่สี่สอง
โอ้ชื่อสี่สองบอก
ซื้อหลายใบ
เจ้าหลายใบแห้งท้องเนี่ย
อืม
โอ้ยถือกว่า
โอ้อันนี้เราก็
เจ้าผู้ว่าเรารางวัลที่หนึ่งนี่ดิ
อันนี้เราก็ถือดูนี่
โอ้เอา
รางวัลที่หนึ่งนี่
รางวัลที่หนึ่ง
สี่สี่สอง
สี่สี่สองกัน ตัวเก่าตัว
ตัวเก้าคือเก้าสี่นั่งยันนอนยันคือเก่าแต่สองกับมักคือเก่า
ศูนย์สามเนี่ยเจ้าสีห้ากว่า
อ่าศูนย์สามเนาะแม่เนาะ
แม่
อันนี้เป็นบนไปจากสัตว์ตัวเออเอาก็คิดสองแง่
ฝันบ่ค่ะ
ฝันครับ
โอ้ฝันว่าจะไรค่ะ
ฝันเพิ่นมาบอกสี่สองเนี่ย
อืม
ไม่ยิ่งกับซี่ได้แล้วนี่ ไม่ยิ่งก็ได้ซี่แล้ว
ค่ะ
แล้วสองซี่สองเพิ่นก็บอกว่าสี่สองเอาเลยเนี่ย ผมก็ยังมักสี่คือเก่าสี่กับสอง เออ
เอาไปใส่สามนะจ๊ะ ของเนี่ยเจ้า สี่สาม
ผมก็บอกให้ตกใจ คนมักเนาะ จังไดก็มัก
ไปหมด
แต่มันเป็นมามาตัวนี้ล่ะสี่สองเต็ม เป็นมา เพราะว่าสี่หนึ่งจะได้กับ เพี้ยนอยู่แล้ว สิบสี่
ก็คือว่าเลขมันมักลดแต้มคือยังเขียนให้สี่หนึ่งสี่สาม
เอออันนั้นตัวร่อง
ตัวร่อง
เออตัวร่อง
สี่หนึ่งสี่สามตัวร่อง
นี่ตัวแท้นี่
เออสี่สองนี่ตัวแท้
มากคือเขานั่งยันนอนใจกันมากตัวนี้ แต่ว่าฝันกับฝันตัวนี้คือเราแต่ว่าซี่เนี่ยโอ้มาแห้งมากนะ แต่ว่าบ่คือสองแล้วพอสองกับสี่เนี่ยโอ้มากคือเรา
เน้นคือเน้นคือสี่สองเลยมา
ครับเน้นสี่สองสี่สองสี่หนึ่งสี่สามเกินไป
ครับ
เน้นข้างหน้ากับหาสองแค่นั้นสามสองแค่นั้น เป็นตัวหน้าห้ากับสามครับ แต่เน้นเน้นคือสี่สองคือเก่า
ถึงแต้มลดแต้ม
ครับ
มักสองสี่สองเนาะค่ะเนาะ
ผมก็ มักยืนยันนอนยันกับสี่กับสองมากจะได้
ดวงไฟดวงมัน
เอาดวงไฟดวงมัน
งวดที่แล้วฟันในตัวใดครับงวดที่แล้ว
มาแปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
เออแล้วเลยมาเอานำ
เอาตัวเดียวทนโทษมาอย่าง
ตัวเดียวโดนโทษผมมาสองครับ
ฮะ
มาสอง
สอง
สองกับสี่
เจ้าคือบอกมามาสี่
บอมาสองกับสี่
โอ้จับจับคู่ให้
เออแต่มาตัวเดียวนะมากในใจผมคือสี่
โอ้คนมักสี่
มักสี่ถ้าถ้าตัดสินใจให้เอาตัวเดียวนั่นน่ะ
เอาตัวเดียวคือเล่นสี่เลย สี่เลยหาใส่
ก้อนมักแปดนะ
ครับงวดก้อนนี่มากแปดก็มากแปด
ใส่แปดสองมาถูก
ครับ
เนี่ยเป็นผู้ถูก
ครับ
แปดศูนย์
แม่ ผมก็
งวดนี้มักสี่
มักสี่นะให้พระเจ้าหาใส่เลยนะให้ลูกข้าหาใส่
หาใส่แล้ว
แต่แต่ผมยืนยันนอนใจกับสี่กับสองจะได้ก็มา เออสี่กับสองจะได้ก็มา เออแต่ว่ามันเป็นบนหรือเป็นล่างนะ แต่ที่แน่ๆคือสี่สองเลยจะได้กับบนล่างกับบนแหละ ที่แน่ๆผมมักล่างนะเล่นสอง
จะกินไอศครีมเห็นปะ ไอศครีมไอศ
สองสามชุด
ครีม หลายอยู่ไหน
ใส่ลงไป
ไปเอาไปลูกขี้เอาขี้ ใส่ถ้วยนะลูกเด้อใส่จอกเด้อ
ตัวเน้นเลยคือสี่สอง
ครับสี่สอง
ตัวกันตัวร่างเป็นสี่หนึ่งสี่สาม
สี่หนึ่งกับ กับห้า
เออไปเอาไปไปเอาไปเอา
ห้าห้าสองห้า หนึ่งห้าสามตัวหนาตัวหนาตัวสี่เปลี่ยนสี่เป็นห้า
อืม
ปลี่ยน
ใส่ขนมปังเนาะ
สี่เป็นสามก็คือสี่
อืม
ใส่ขนมปังจะหาหกอัน
หนึ่งสี่สองสี่สามคือเก่า
อ่า
มันครบคน
อืม
ตัวหน้านะใช่ไหมเป็นตัวหน้า
ตัวหน้า
สาม
กับเปลี่ยนตัวหลังกับเปลี่ยนมักบ่มักกับ
ห้าหก
ก็ค่ะ
เปลี่ยนน่ะนะ
เอาขนมปังมามันครบคนเลย
อืม เอาให้เพิ่นเขียนให้ตัวที่เพิ่นเน้น
ที่เน้นคือมาสี่สองแต่เพิ่นบอกมากกับสี่สอง
เน้นสี่ อืม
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 แต่ว่าสี่สองตัวเดียวแขนๆเลย
อ่า
ครับแข็ง
ค่ะ
ครับเป็นแขนเลย
แข็งเลย
เอาท่านผู้ชมมักใครมักมัน
คือสี่สอง
ตัวร่องเพิ่นกับสี่หนึ่งสี่
ค่ะ
รวยๆถูกหวยไปด้วย
สาม
ครับแต่มันเฮาบ่มักตัวหน้าเฮาเอาสี่เอาสามใส่แม่นบ่
กัน
อ่า
เออไอเอาห้าเอาสามใส่
คนมักสี่สอง
ถ้าเพิ่นมักสี่
ครับบ่ครับบ่มักตัวหลังก็เอา
เพิ่นมักซีเน้นซีพี่น้อง เอากันฝันดีมักซีเน้นซีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาหนึ่งเอาสามใส่ตัวหลังนะ
ครับผม
ครับ
ครับจากที่สอง
เอาเพิ่นเขียนให้
เป็นห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าสาม
อ๋อ
จ้าตัวนั้นก็เป็น ตัวหลังก็เป็น
เอาตัวนี้นะครับตัวที่เขาเน้นๆนี่นะครับ
โอ้เน้นๆเลย
เอาตัวนี้น่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็กับตัวร่อง
จะว่าง่ายเนาะ
อืม
อ่าแม่นอยู่
อืม
อืม
นี่
เอาเบิ่งเอาการเขียนให้ได้อพี่น้อง
เว้าไปหลาย
อืม
สี่
ตัวเห็นเอามันเป็นแขน
สอง
อ่า
เออพวกน่ะ
โอ้
อ๋อ
เออพวกน่ะเออเออ
วงกลมไปพร้อม
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ โตถอย
อืม
ตัวถอย
สี่หนึ่ง
นั่นเออนี่ อ่ะคำมันลดแต้ม
อ่าสี่
ไม่ลด
นั่น
สามเอา
แต้มเลย
เออนี่ตัวเก่าตัวเดิมนี่
ใส่ใส่ตัวของของเมียคนนอนป่าใช่ไหมละหาศูนย์สามครับที่
โอเคครับ
ห้าห้าศูนย์สาม
เพิ่นฝัน หาศูนย์สามให้ไข่กับไข่ก็ได้ครับผม
อันของแฟนนะ
นี่เขียนไว้อ่าของแฟนครับ นี่ครับของเมีย
อ๋อนี่ครับ
บาดนี้
คนนอนป่า
อืม
แต่แม่นบ่มักขนาด เท่ากับลดแต้มมันว่าจากสี่เป็นห้า ห้า
ขึ้นแต้มด้วยนะ
สอง
ขึ้นแต้มด้วย
ครับขึ้นแต้มเนาะบาดนี้บ้านลงสามอุ้ย สิออกตัวนี้บ่
อืม
แค่นี้
ครับ
อืมเอา
สามสองสามหนึ่ง
อันนี้เพิ่นว่าถ้าลดแต้มเพิ่มแต้ม
ครับลดแต้ม
ครับ
ซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับตัวกันตัวกันเรา
ครับผม
อืม
กันไว้
อืม
พุ่นตัวมักคือสี่สอง
ค่ะ
อ่าตัวมักคือ
แต่ว่าตัว
ครับตัวมักกับตัวนี้คือ
สี่สอง
อืม
ค่ะ
เขา
ตัวมักคือสี่สองเนาะบ่ต้องใส่โลโก้ก็ได้หรอก
ครับไม่แม่น
อืม
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อท่านผู้ชมเด้อครับผม
ตัวมักคือสี่สองเนาะค่ะตัวเน้นสี่
สี่สองตัวมักสี่
เอาเพราะ
สอง
สอง
ตัวกันกับสี่สาม
เอาเอาจับให้เพิ่นไทยก็ได้เอาจับให้เพิ่นไทยก็ได้
เอาจับไว้เอากัน
เพิ่นสิเห็น
อืม
เออนี่มันจะเป็นของแท้เดี๋ยวเขาเจ้าคิดว่าของปลอม
เอาค่ะ
อืม
คนป่า
คนปลาเนาะค่ะ
คนนอนป่าหรือคนป่า
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ
คนนอนป่าหรือคนป่าพี่น้อง
สี่สองสี่หนึ่งสี่สามแล้วก็ของเมียคนปลาก็คือห้าศูนย์สามเนาะค่ะ
หันมาพี่นะ เออ สี่สองสี่หนึ่งสี่สามเมียเล่าน่ะห้าศูนย์สามเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะค่ะห้าสองสามสองเนาะค่ะ
แคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม
แคปหน้าจอตามนี้ค่ะ
เอา เดี๋ยวให้ถามอันนี้
ขอบพระคุณครับ